โอเค กลับมาเจอกับชิคกี้พายก็จะต้องมีอะไรหลอนๆก่อนนอนกันแน่แต่ถ้าใครที่ยังนอนไม่หลับก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนอย่าลืมกดติดตามตรงนี้กดกริ่งด้วยนะคะมาแล้ว เฮ้ยหัวมันไปไหนอะเดี๋ยวก่อนเด็กเสิร์ฟคนนี้เฮ้ยต้องเป็นบอยแน่ๆเลยอะบอยของโรงแรมแต่ทำไมหัวมันหายไปไหน เป็นไปไม่ได้ ดูดีดีนะทุกคน เป็นไปได้ไงอะ ดูดิหัวมันหายไปไหน โอ้ เฮ้ย หัวหาย เป็นไปไม่ได้ มันจะต้องไม่ใช่สินี่ทุกคนดูสิเดินปกติเหมือนคนแต่ ไม่มีหัวคนหัวขาดเหรอ ก็ตายสิแสดงว่ามันต้องเหลือแค่วิญญาณนะต้องไปโดนอะไรสักอย่างหัวมันขาดเอ้ยขนลุกอ่ะ อันนี้อะไรอะเด็กผู้หญิง วิ่งอยู่ในบ้านอันนี้น่าจะเป็นกล้องวงจรปิดเอ้า ล้ม
Dad drinks
ก็วิ่งปกติล้มปกติอะมั้ง
No, Dad drinks.
แล้วเกิดอะไรขึ้น เอ้า แต่มันเหมือนกับโดนดึงหรือว่าโดนผลักอะ มันอาจจะเป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่เข้ามาผลักหรือเปล่า ใช่ไหม คือมันก็วิ่งปกติอะแต่แบบเห็นไหมเห็นไหม เหมือนกับโดนผลักให้มันล้มอะ แต่เรามองไม่เห็น ชิพายเชื่อว่าวิญญาณพวกนี้มันมีพลังมหาศาลเลยแหละ อันนี้กล้องวงจรปิดกันแล้วนะคะปิดปิดปิดหน้าบ้าน เฮ้ย นั่นมันวิญญาณนี่ เฮ้ยพอเห็นแบบนี้แล้วขนหัวลุกมากอะ อันนี้จับได้จากกล้องวงจรปิดที่เป็นไฟอินฟราเรดนั่นแหละ คือโอ้ยจับได้ทุกอย่างอะฝุ่นละอองก็มีดูดิ แล้วคนก็เดินไป เฮ้ย อะไรอะ เหมือนเด็กผู้หญิงนะ ใช่ไหมเหมือนผู้หญิงอะมัดผมแบบหางม้าเงี้ย นี่ก็บ้านร้างนะคะ มันจะต้องมีแบบอะไรที่มันต้องสยองแน่ๆเขาถึงได้เข้าไปในนั้นอะไรล่ะ แต่ดูจากสีท่าแล้วคือแบบ น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบปียี่สิบปีอะดูสิ บ้านมันผุพังไปแล้วอะอะไรอะมองไม่เห็น แต่เขาก็ใจถึงนะ เฮ้ย มีเหมือนผู้หญิงผมยาวอะอยู่ตรงนั้นอะเดี๋ยวก่อนดูอีกทีนึง ใช่ไหม หรือว่าฉันตาฝาด จริงด้วย จริงด้วย อุ้ย น่ากลัวมากอะ ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอะแต่ดูไปดูมาเหมือนตาเหมือนสัตว์ประหลาดอะดูดิ คล้ายๆแม่ชีเดนันนะ อันนี้ในค่ำคืนที่แบบพระจันทร์เต็มดวงแล้วดูหมอกควันนะดิทุกคน มันคล้ายๆตัวอะไรก็ไม่รู้อะ เหมือนพวกแบบ จักระสือก็ไม่ใช่แต่มันจะต้องเป็นวิญญาณของ พูดผีปีศาจนี่แหละ แต่ดูไปดูมาเหมือนมังกรนะ เหมือนม้าน้ำหรือเปล่า แต่ปากมันอะทุกคน แต่มันสว่างมากเลยนะเฮ้ยดูดิ มันจะเป็นวิญญาณที่แบบว่าชอบดูดเอาแบบ เข้าไปร่างเข้าไปสิงในร่างคนอะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ อะไรอะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยตอนแรกอะชิพายนึกว่าเฮ้ยเหมือนเป็ดเลยอะ แต่พวกหมาคือแบบเห่ามากเลยนะ เหมือนม้าหรือเปล่า หรือว่ามันก็คล้ายๆคนขี่สเก็ตบอร์ดอะ ตอนแรกคือกระโดดลงมาเหมือนเป็ดน้ำอะเอาไปเอามาลงมาถึง เหมือนคนขี่จักรยานอะไรยังไงก็ไม่รู้อะ อาจจะเป็นม้า แบบวิญญาณของโพนี่อะไรอย่างงี้หรอแต่พวกหมาแมวอะมันวิ่งเข้าไปเห่าเลยนะ เดี๋ยวนะ อะไรอะ ไม่ชัด เอ้า วิญญาณคนเดิน เฮ้ยดึกๆแบบนี้มันจะมีใครเดินแบบนี้และเดินไปแล้วก็หายวับไปหลังรถอะ คล้ายๆผู้ชาย ท่าทางมีอายุหน่อย เอ้าแล้วหายแวบ เขาห่วงรถตัวเองหรือเปล่าเพิ่งจะกลับจากที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย โอเคอันนี้ ทำอะไร มันมีรูนิดเดียวนะแล้วเขาก็พยายามแบบใช้กล้องถ่ายและในนั้นมันคือกดเหรอ กรดกรด เฮ้ย เห็นไหมทุกคนภาพมันซ้อนขึ้นมาเป็นหน้าคนนะน่ะ โอ้ my god เป็นภาพติดวิญญาณเป็นภาพที่วิญญาณติดมาเป็นกฎของคนที่ตายไปแล้วแสดงว่าคนนั้นอะ เฮ้ยขนลุกมากอะ เดี๋ยวก่อน อันนี้อะไรอะ เอ้ย อันนั้นเหมือนฟักทองฮาโลวีนอะ แล้วมันโผล่ได้ไงอะ เอา เฮ้ย ไม่กล้าไม่กล้าลงไปเอาน้ำคนเดียวแล้วว่าตอนนี้ คือมืดก็มืด แล้วก็ใกล้จะฮาโลวีนแล้วด้วย มันไม่ใช่มันเหมือนมีคนแอบดู ฉันโฟกัสอยู่ที่ไอ้ฟักทองฮาโลวีนแต่ดูข้างหลังค่ะทุกคนตรงวงกลมสีแดง มันเหมือนมีคนแอบมอง จะเป็นพวกคนร้ายหรือเปล่าหรือว่าเป็นผีทุกคนทิ้งคอมเมนต์ให้หน่อยหรือว่าเขาอะจะมาแอบเอาลูกของผู้หญิงคนนี้อุ้ยถ้าเป็นแบบนั้นอะอันตรายมากเลยนะอุ้ย อันนี้เขาไปอะไรอะเขาทำอะไรอะ เดี๋ยวเขาให้เราดูที่วงกลมสีแดงแล้วทุกคนเห็นอะไรไหม เหมือนมีเงาคนอยู่ตรงนั้นอะ ทึบๆหน่อยอะแต่ที่แม่มองไม่ชัดเลยอะ ใช่หรือเปล่าต้องใช่แน่ๆ แต่ไม่เห็นเป็นเงาทึบๆตัวค่อนข้างที่จะแบบใหญ่เห็นแล้วแบบขนหัวลุกมากเลยนะ โอเคอันนี้ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งไม่มีใครอยู่กลางคืนจับได้จากภาพกล้องวงจรปิดอ่ะดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนเห็นอะไรหรือยัง ไม่ เดี๋ยวก่อน เหมือนแสงอะไรแวบเข้าไปแล้วก็มันลงแต่ว่าอาจจะเป็นแมงแมลงวันแมงหวี่อะไรสักอย่างแล้วมันก็เลยทำให้ลงอันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าไปกระทบกระเทือนกับสิ่งของเฮ้ยทุกคนทุกคนคิดว่าคลิปไหนน่ากลัวที่สุดทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกับคลิปที่สนุกสนุกหลอนๆกับช่องชิคกี้พายฟิล์มอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย